มาขยายหลุมดินให้หมาจรแม่ลูกอ่อนแม่แดงและลูกน้อยนะคะ นี่ก็คือลูกน้อยของแม่แดงที่อาศัยกับแม่แดงในหลุมดินที่มาทำให้นะคะ ในแต่ละวันก็จะมาอัปเดตชีวิตแต่ละวันของแม่แดงหมาจรแม่ลูกอ่อนที่เคยอาศัยอยู่ที่ต้นกอไผ่นะคะ นี่นะคะ ในแต่ละวันและวันนี้น้ำก็มาขยายหลุมดินให้กว้างขึ้น ให้เด็กๆได้นอนได้เย็นสบายขึ้นนะคะ เด็กๆก็เริ่มลืมตาแล้วนะคะ เด็กๆก็เริ่มลืมตาแล้วนะคะ นี่นะคะ ในแต่ละวันน้ำก็จะมาอัปเดตความเป็นไปของหมาจรแม่ลูกอ่อนตัวนี้ น้องเคยไปขอความช่วยเหลือน้อง น้องเคยไปขอความช่วยเหลือน้ำตั้งแต่ตอนที่ยังท้องแก่อยู่นะคะ น้องมาขอความช่วยเหลือ ตอนท้องแก่น้ำก็เดินตามมาจนถึงต้นไผ่ที่น้องออกลูกนะคะ และน้องก็พาตัวเองย้ายไปอยู่ในโพรงดินริมคะนา และด้วยฝนตกหนักน้องก็ย้ายลูกมาอยู่ในพุ่มไม้นี้นะคะ น้องย้ายลูกน้อยมาอยู่ในพุ่มไม้นี้ แล้วน้ำก็มาขยายหลุมดินให้น้องได้นอนกับลูกๆสบายๆนะคะ มาขยายให้กว้างขึ้น แล้วก็ลึกขึ้นนิดนึง เด็กๆก็เริ่มลืมตาแล้วนิดนึงนะคะ เด็กๆก็ลืมตาได้นิดนึงนะคะ แม่แดงก็นอนให้นมลูกในนี้สบายเลยค่ะ แม่แดงก็นอนให้นมลูกในนี้สบายเลยนะคะ นี่คือที่อาศัยของแม่แดงในตอนนี้นะคะ แม่แดงเป็นหมาจรแม่ลูกอ่อนนะคะ หมาจรแม่ลูกอ่อนที่น้ำเรียกหมาจรกอไผ่ก็เพราะว่าน้องเคยอาศัยอยู่ที่ต้นกอไผ่นั่นเอง และไปขอความช่วยเหลือน้ำ จากริมถนนมานะคะ แล้วก็เดินไปออกลูกที่ต้นไผ่นะคะ แม่แดงเป็นหมาแสนรู้นะคะ ขนาดน้ำมาขยาย หลุมดินให้นะมาขยายหลุมดินให้ น้องก็ไม่ไม่ไม่แกะถุงข้าวกินเอง ถ้าไม่เทให้น้องก็ไม่แกะนะคะและนี่ก็คือแม่แดงหมาจรแม่ลูกอ่อน หรือแม่แดงหมาจรกอไผ่นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้น้องก็นอนสบายในนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนนะคะ อากาศด้านนอกค่อนข้างจะร้อน เด็กๆก็นอนอยู่ในนี้แบบนี้นะคะ แล้วน้ำก็ทำที่หลบฝนหลบแดดให้น้องได้ประมาณนึงนะคะ แล้วก็จะเอาที่กันฝนมาให้น้องอีก น้องอยู่แบบนี้นะคะ น้ำทำที่กันฝนกันแดดให้น้องแบบนี้ ด้านในก็จะมี ถุงกระสอบปิดไว้ด้านในอีกชั้น แล้วก็มีร่มนะคะ และนั่นก็บริเวณที่น้องเคยอยู่เก่าคือต้นไผ่ต้นนั้นนะคะ ต้นไผ่ต้นนั้น แล้วก็จะมีทางเดินที่เป็นคะนามาน้องก็เคยขุดหลุม แล้วก็ทำเป็นโพรงดินเข้าไปอยู่นะคะ ตรงริมคะนาตรงนั้นนะคะ แล้วต้นไผ่ที่น้องเคยอาศัยอยู่คือตรงนั้นนะคะ แล้วต้นตาลตรงนั้นก็คือที่น้องมาตอนท้องแก่ แล้วน้ำเดินตามมาจนถึงตรงนั้นนะคะ ที่น้องเนาะที่น้ำพูดว่าน้องไปขอความช่วยเหลือ ที่น้ำไปพูดว่าน้องไปขอความช่วยเหลือ คือน้ำเอาข้าวไปให้น้องกิน แล้วน้องไม่กินน้องเดินพันแข้งพันขา พันแข้งพันขาน้ำแล้วก็เดินนำหน้าแล้วก็เดินกลับไปหาน้ำแล้วก็เดินนำหน้าแล้วเดินกลับไปหาน้ำจะทำอย่างนี้ซ้ำๆจนน้ำเอะใจว่าน้องจะชวนน้ำไปไหนนะคะ แล้วก็พาน้ำมาถึงต้นตาลแล้วก็ไม่เจอนะคะมาเจออีกทีคือน้องไปดักอยู่ริมถนนตอนน้ำเอาข้าวไปส่งให้หมาจรนั่นเองค่ะเลยได้เจอน้องก็เลยได้เรียกน้องว่าแม่แดงแม่แดงหมาจรกอไผ่นะมาจนทุกวันนี้นะคะ บริเวณที่น้องอยู่ไม่มีบ้านคนอาศัยนะคะนอกจากคนที่เลี้ยงวัวไปมาอยู่แถวนี้นะคะห่างไกลจากบ้านคนประมาณ สองถึงสาม โลบริเวณที่น้องอยู่จะไม่มีบ้านคนนะคะแม่แดงหมาจรแม่ลูกอ่อนอาศัยอยู่ในในท้องนานะคะในในที่นา ที่เขาทำนาปังอยู่ช่วงนี้นะคะแล้วก็จะถึงฤดูกาลนาปีก็ปลายปีนะคะแล้วนี่ก็คือที่หลบฝนหลบแดดของน้องที่น้องอยู่ปัจจุบันนี้นะคะน้ำมาอัปเดตชีวิตน้องและมาช่วยเหลือน้องในทุกๆวันมาให้ข้าวน้องกินเช้าเย็นป้องกันไม่ให้น้องออกไปหาอาหารกินเพราะว่ากลัวจะเกิดอันตรายกับน้องระหว่างทางที่น้องไปนะคะกลัวน้อง จะไปเกิดอันตรายระหว่างทางก็เลยเอาข้าวมาให้น้องกินเช้าเย็นน้องจะได้ไม่ต้องออกไปหาอาหารนะคะแล้วตอนนี้น้องก็มีหลุมกว้างที่นอนสบายกับลูกแล้วก็ค่อนข้างเย็นนะคะนอนให้นมลูกในนี้เลยค่ะ นี่นะคะ น้องก็นอนให้นมลูกในนี้เลยค่ะ นี่นะคะแม่แดงหมาจรแม่ลูกอ่อนหรือแม่แดงหมาจรกอไผ่นั่นเองนะคะ นี่นะคะ ลูกๆน้อยหกตัวนะคะลูกน้อยของแม่แดงหกตัว กำลังจะลืมตาแล้วค่ะอยู่ในวัยที่กำลังน่ารักนะคะ กำลังจะลืมตาแล้วนะคะ นี่นะคะ แม่แดงแม่แดงเป็นหมาที่ใจดีนิสัยดีด้วยนะคะ นี่นะคะนำมาอัปเดตให้ทุกๆทท่านที่ติดตามแม่แดงความเป็นไปของแม่แดงนะคะอันนี้ก็คือลูกน้อยของแม่แดงนะคะเพิ่งลืมตาได้วันเดียวนะคะน้องเพิ่งลืมตาได้วันเดียวนะคะ เพราะน้ำมาติดตามชีวิตและช่วยเหลือแม่แดงหมาจรตัวนี้ทุกวันนะคะเช้ากลางวันเย็นนะคะคอยหาข้าวหาน้ำแล้วมาป้อนนมให้กับลูกของแม่แดงหมาจรตัวนี้ด้วยช่วงที่นมไม่พอเลี้ยงนะคะน้ำก็เอาเอานมแพะมาป้อนให้นะคะ หาอาหารเสริมมาให้แม่แดงกินจนได้มีนม มีนมให้ลูกกินจนอ้วนตุ๊ตะน่ารักแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะนี่คือชีวิตของหมาจรแม่แดงหมาจรแม่แม่ลูกอ่อนกอไผ่นั่นเองค่ะ